สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อซิมผ่าน Line My Shop นะครับ อันดับแรกเราต้องไปที่ Line นะครับ เพื่อไปหาลิงก์ที่จะเข้า Line My Shop ผมก็ไปดูที่เพื่อนผมส่งมาให้นะครับ กดลิงก์ไปหนึ่งครั้งก็จะเข้ามาที่ Line My Shop นะครับ เมื่อเข้ามาที่ Line My Shop แล้วเนี่ย ก็จะมีเบอร์ให้เราเลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลบวก 5545045 มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมมีเบอร์ในใจอยู่แล้ว ผมก็จะทำวิธีการ search หาแบบง่ายๆ โดยกดที่แว่นขยายนะครับ เสร็จแล้วใส่เบอร์ที่ผมต้องการลงไป 097-693-2756 เสร็จแล้วกด search นะครับ ในระบบมีเบอร์ที่ผมต้องการที่จะซื้อ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ทำการกดไปที่รูปภาพเลยครับ เพื่อเข้าการสั่งซื้อ เมื่อกดที่รูปภาพเสร็จแล้วหน้าจอท่านจะขึ้นมาให้ทำการสั่งซื้อเลย หรือท่านมีเบอร์ที่จะเลือกซื้อเพิ่ม ท่านก็กดไปที่รถเข็นก่อนเลือกซื้อเบอร์ตามวิธีเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ผมจะทำการซื้อเลย กดคลิกคำว่าซื้อเลยนะครับ เสร็จแล้วหน้าจอของท่านจะมาที่รถเข็น รายการมีเพียงหนึ่งรายการที่เราจะสั่งซื้อนะครับ ตกลงโอเค ซื้อกดซื้อเลย แล้วก็จะมีใบสั่งซื้อสินค้านะครับ ออกมาให้ท่านดูเบอร์ถูกต้องไหมจำนวน 1 ชิ้นถูกต้องไหมนะครับ เสร็จแล้วถ้าท่านยังไม่มีชื่อที่อยู่ให้กดเครื่องหมายเพิ่มที่อยู่ เสร็จแล้วท่านก็เข้ามากรอกนะครับ รายละเอียดให้สมบูรณ์นะครับ เมื่อกรอกสมบูรณ์หมดทุกช่อง เสร็จแล้วให้กดบันทึกนะครับ ถ้ากดบันทึกแล้วยังขึ้นสีแดงแบบนี้แสดงว่าท่านยังกรอกข้อความไม่สมบูรณ์นะครับ ให้กรอกให้สมบูรณ์แล้วกดบันทึกอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมมีชื่อที่อยู่อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะติ๊กตรงชื่อที่อยู่ที่จะทำการจัดส่งนะครับ ส่งแบบไหนส่งแฟลชส่งฟรีนะครับ โอนผ่านธนาคาร เสร็จแล้วทำการสั่งซื้อสินค้า เห็นไหมครับ วินตอบกลับมาว่าท่านทำการสั่งซื้อสินค้า เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาทำรายการโอนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์กดติ๊กครับ แล้วท่านก็ไปกดเข้าแอปธนาคารชำระเงินตามหมายเลขบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของท่านนะครับ เสร็จแล้วทำการแนบสลิปครับ ท่านก็ไปดูว่าสลิปที่ท่านโอนไปนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ กดเลือกเสร็จแล้วกดเปิดมุมขวาบนสุดนะครับ สลิปที่ท่านแนบก็จะมาอยู่ที่ หน้าจอ เสร็จแล้วดูนะครับจำนวนเงิน 499 บาทตรงกับสลิปนะครับ วันเดือนปีเวลานะครับ เสร็จแล้วแจ้งการชำระเงิน เห็นไหมครับคำสั่งซื้อเสร็จ Line OA ของวินก็จะส่งตอบกลับมาว่าขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อเห็นไหมครับ เสร็จแล้วไปไหนต่อครับ ไปดูที่ออเดอร์ของฉัน ว่าทำการสั่งซื้อเห็นไหมครับ รายการบนสุด นะครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าจบขบวนการ ของการสั่งซื้อแบบสมบูรณ์นะครับ เสร็จแล้วเราไปดูที่ Line OA ของวินมงคลนะครับ ว่ามีคำตอบกลับมาแบบไหนเห็นไหมครับ ขอบคุณสำหรับ คำสั่งซื้อหมายเลขที่เรา ทำการสั่งซื้อไปนะครับ วันนี้หากใครยังไม่เข้าใจสงสัยสามารถดูย้อนหลังนะครับ ดูสัก2รอบ3รอบทำความเข้าใจเสร็จแล้วเข้าไปเลือกซื้อได้ ตามกระบวนการที่ ผมได้แจ้งมาแล้วนั้น วันนี้ ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อน ถ้าโอกาสหน้ามีคลิปใหม่อะไรเพิ่มเติมก็จะกลับมาแนะนำบอกต่อครับ สวัสดีครับ